สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง FRIMON READ ค่ะ
เป็นช่องที่จะมาแนะนำหนังสือหรือแหล่งบทความที่น่าสนใจทุกวันจันทร์และวันศุกร์
โดยวันจันทร์ของเรานะคะ จะเป็นธีมความรู้ที่มีประโยชน์เพื่อเติมไฟในการทำงานช่วงต้นสัปดาห์
และก็จะปิดท้ายด้วยธีมเรื่องราวที่ผ่อนคลายจิตใจในช่วงวันศุกร์ก่อนหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ
สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ กับ FRIMON READ อีกครั้งค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่ในเดือนเมษายนนะคะ คุณผู้ฟังขอต้อนรับทุกแจงค่ะ
เอ๊สวัสดีค่ะ เดือนเมษาเช้าวันจันทร์ที่ใกล้จะสงกรานต์แล้ว
เย้ <laughs>
มาวันนี้ผิงเขาก็มีวันนี้จะไม่ใช่หนังสือเนาะเราจะมาแนะนำแหล่งติดตามแหล่งอื่นที่น่าอ่านนอกจากหนังสือวันนี้จะเป็น Twitter พิงเป็นอันที่เขาเพิ่งตามปีนี้เลยแบบว่า จำไม่ได้ว่า ธันวาปีที่แล้วหรือว่ามกราปีนี้เนี่ยแหละ หรืออาจจะธันวามั้งเขาเพิ่งตามไม่นานมันเป็นแบบทวิตเตอร์
อือฮึ อุ้ย
ของต่างประเทศอ่ะเป็นคนต่างชาติอ่ะอ่านไม่ออกพิงอ่านว่าอะไร Edufy
อ่านว่า เออ
<laughs> หรืออะไรนะ
อีดูไฟอีดูฟิลเหรอ
เออนั่นแหละแล้วก็เป็นรูปเหมือนแบบนักปรัชญาสักคนหนึ่งในตัว display ของ Twitter เขาก็แบบนิยาม bio ของตัวเองว่าเป็น self development health wealth habit helping to make better version of yourself แล้วมี Telegram ด้วยนะไม่เคยเข้าหรอกนะเราตามแต่ Twitter อย่างเดียวพิง คือเหมือนแบบ
<laughs>
เขาจะพยายามโพสต์เหมือนแบบว่าเราจะแบบ develop ตัวเองยังไงได้บ้างให้ follow ตามที่เขาแบบ list มาตึ๊ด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 ตามนี้อ่ะซึ่งแบบทุกอันมันก็คือเขาจะโพสต์อยู่เรื่อยๆอ่ะพิงแล้วมันก็ดูเหมือนแบบสะกดจิตเราดี
โอ้
<laughs> แล้วเขาก็ชอบ retweet ของคนอื่นที่เป็นในแนวเดียวกันที่เป็นแบบ self development น่ะ
อืม
เออพิงลองเข้าไปดู
อืม เออเป็นแบบอะไรนะเป็นเหมือนเป็นขั้นตอน how to แบบสรุปมาให้คุณผู้ฟังในแบบในฉบับย่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แล้วก็สะกดจิตมากเลยนะช่วงหนึ่งที่แบบเออมันควรตื่นเช้าซึ่งแบบยากมากเลยก็มีความพยายามอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังพยายามอยู่นะคะไม่ค่อยจะสำเร็จแบบเป็นวันๆแล้วก็เว้นช่วงไปนาน <laughs> อันนึงก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก
<laughs>
Twitter อันนี้นั่นเองนะคะในการตื่นเช้าฮามาก ก็คืออย่างอันเนี้ยพิงที่เขาส่งให้ดูมันก็จะเป็นโพสต์อันนึงที่เขาเป็นแบบ The Powerful Morning Routine from American Psycho that will transform your life in 30 days ซึ่งมันก็ทำยากมากเลยนะเขาก็จะแบบหนึ่งให้เราแบบตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็แบบเหมือนให้เราconcentrate
อืม
แล้วก็ โฟกัสว่าเออวันนี้จะทำอะไรอ่ะมันจะมีเป็น trait ที่เขาจะแบบเขียนเขียนมาเนาะหรือว่าแบบอันที่สองให้
อือฮึ
exercise for 45 minutes or more ในตอนเช้า ซึ่งก็แบบ ทำได้ไม่เคยต่อเนื่องเลยที่แบบเคยลองพยายามทำมา <laughs> ยากมากเออแล้วก็มีแบบสาม take a cold shower ซึ่งเอออันนี้เขาเห็นด้วยนะอยากจะบอกว่า follow มาบางส่วน <laughs> ทำได้แค่วันเดียวแล้วก็เลิก <laughs> คือเหมือนแบบตื่นมานะออกกำลังกายปุ๊บเออมันควรจะเป็นน้ำเย็นแหละมันจะได้สดชื่นใช่ป่ะคือเขารู้สึกว่าสมมติเราตื่นมาตี 4หรือตี 5แล้วมันได้ออกกำลังกายแล้วเราได้อาบน้ำเย็นอ่ะเออแม่งตื่นตื่นจริงๆเพราะว่าน้ำมันกระแทกหน้าเนาะสดชื่นแต่ถ้า
อ่า
ตื่นมาเพื่อนั่งเรียนหรือทำอะไรสักอย่างอ่ะแล้วยังแบบไม่ได้ออกแรงออกกำลังมันง่วงเนาะเขารู้สึกว่าอ่ะอันเนี้ยเห็นด้วยแต่มันทำ
ใช่
ได้ยากแค่นั้นเอง
ถ้าตื่นเช้าแล้ว active เขาต้องแบบออกไปทำกิจกรรมเลยอะเพราะว่าถ้านั่งนิ่งๆก็คือง่วง
เออหลับแล้วถัดมาเขาก็บอกว่า skincare ด้วยเว้ยก็สำคัญนะ <laughs> Be more hygienic and take care of your appearance ก็แบบเออดีจังเลย
อ๋อ
เขาก็แบบให้เราแบบดูแล
มันคือ routine daily routine นะเอาจริงแบบการดูแลตัวเองอะเออ
แต่มันเป็นอะไรที่แบบเราละเลย <laughs> บางทีก็แบบ
เป็นแค่เราหรือเปล่า
เชื่อว่าทุกคนคนที่ตื่นสายทุกคนละเลยในการออกกำลังกายเป็นต้น <laughs> เหมือนตื่นมาก็หมดเวลาแล้วจ้า หรือว่าแบบเออเขาก็จะเป็นแบบ eat healthy breakfast เขาก็จะมีเมนูมาบ้างแต่เขาไม่ค่อยโฟกัสอันนี้อันนี้เป็น trait ในที่แบบเป็นแบบให้เรา develop ตัวเองแล้วเขาก็จะมีแบบเออถ้าทุกอย่างมันยากเขาก็ขายของอะแหละว่าแบบเออเขามีหนังสืออันนี้อันนี้นะแต่เราก็ไม่ได้ตามหรอกส่วนใหญ่เราก็จะแบบ follow ตามที่เขาแบบสะกดจิตทวิตเตอร์ในทุกๆวันที่เขาจะโพสต์ว่าแบบเออเนี่ยคุณควรจะออกกำลังกาย 45นาทีนะอย่างนู้นอย่างนี้นะ
อืม
เราก็แบบเออได้ได้ได้เดี๋ยวขอมาปรับเป็นแบบเออ
ใช่
my plan ก่อนละกันนะเราอาจจะแบบ follow ตามเขาไม่ได้ทุกวันแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวมา adapt ของตัวเอง <laughs> ประมาณนี้
แต่ก็มีแบบเป็น how to หลายอย่างมากเลยเนาะเลื่อนเจออันหนึ่งที่เป็นแบบว่า every husband should do this to protect your relationship แล้วก็แบบลงมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
มีอันนี้เป็นอันบนบนหน่อย
ก็เป็น เออเป็นมุมมองอื่นเหมือนกัน
มีมันก็จะมีหลายแบบเลยแน่ๆในแง่พัฒนาตัวเองนะเนาะแล้วก็ในแง่อื่นเหมือนกันอะตามในไบโอของเขาอะ
เออเอาง่ายๆก็เหมือนเป็น how to อะเนาะในด้านต่างๆแบบสั้น
ใช่ใช่เป็น how to ที่แบบ ที่แบบเออให้มาตามอ่านแล้วก็แบบถามตัวเองอยู่ทุกวันว่าก็รู้ว่ามันดีทำไมทำไม่ได้วะเออทำไมทำไม่ได้วะ <laughs> เอาเวลาเห็นเขาโพสที่ไรมันก็จะแบบกลับมาที่ตัวเองทำไมทำไม่ได้สักทีวะทำไมทำได้วันเดียววะ
ๆ <laughs> เหมือนแบบต้องใช้กฎ21วันหรือเปล่าหรือว่ากฎของอะไรเล่ม Power of Habit
เขาว่าถ้าจิตใจเรา <laughs> มันไม่ได้แล้วทำไปได้21 วันมันก็ล้มเลิกได้ว่ะพี่แต่เขาก็รู้สึกว่า
แรงบันดาลใจ
มีทวิตเตอร์อันนี้ไว้คอยสะกดจิตหน่อยแบบเวลาแบบไถๆผ่านหรือมีอะไรให้อ่านสักหน่อยเผื่อมีอะไรที่แบบเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่แบบอาจจะได้เพิ่มเติมจากตรงนี้ก็มีเหมือนกันใช่แล้วก็จะมีอย่างไอ้พวกอย่างนี้ด้วยพิงแบบอ่ะ seven things that will boost your success rate to 89% เนาะก็มีอะไรบ้างหนึ่ง give your best in all that you do แล้วก็บรรยายบรรยายอะเนาะ have an
อือฮึ
attitude of gratitude have ใดๆก็ว่ามาอะไรเงี้ยมาคอยอ่านสะกดจิตตัวเองในทุกๆวัน เป็นอีกช่องทางหนึ่งละกันนะที่มาแนะนำเผื่อแบบทุกคนอยากหาอะไรมาสะกดจิตนะสะกดจิตตัวเองไม่ได้หาคนอื่นมาละกันหรือถ้าสนใจเขามีหนังสือขายด้วยนะลองไปตามนะพิง
<laughs> ไม่ขายของ
เขามีแบบเหมือนเขาจะพยายามโพสต์แล้วแบบถ้าคุณยัง struggle อยู่นะเนี่ยคุณลองมาดูในนี้ต่อจะเป็นหนังสือเคล็ดลับอะไรของเขาประมาณนี้แหละแต่เราก็แบบไม่ได้มีตังอะไรขนาดนั้นเราก็จะแบบอ่ะเดี๋ยวฉันมาหาวิธีของฉันเองละกัน
เวลาเขา retweet มามีอันนึงเขารีกับแบบว่า10 insightful lesson from book zero to one โอ้ EP แรกของเรา
<laughs> ก็จะมีแบบหนังสือน่าอ่านอะไรอย่างงี้เขาก็จะไปรีของคนอื่นที่เป็นแนวแนวเดียวกันเหมือนกันอ่ะไม่รู้ว่าแบบเขารู้จักกันไหมนะ <laughs> แต่ว่าก็มี follower เยอะนะพิงแบบ140,000เขาเพิ่งเปิดเขาเพิ่งจอยทวิตเตอร์ปี64เอง2564ก็แบบโอ้รวดเร็วเพราะเขาน่าจะแบบโพสต์บ่อยอยู่อ่ะ
เออใช่
ก็มาตามกันได้นะใครอยากแบบหาอะไรมากระตุ้น หรือเราก็แบบแค่อ่านแหละเราก็นั่งเหมือนเดิม
อืม
<laughs> ประมาณนี้นะคะสำหรับเช้าวันจันทร์นะลองมาตามได้ในแต่ละวัน
มีแบบ12 book to read in a lifetime ได้แบบมีอิคิไกมีซาเปียนมี mindset มี atomic habit อะไรเงี้ย
ใช่ก็จะเป็นหนังสือเรียกว่าอันไหนมันติด best seller แล้วเนาะทุกคนก็จะแบบแนะนำใครๆก็แนะนำ
เออแต่หนังสือหลายเล่มที่เราแบบอ่านกันมามันก็จะเป็นแนวแบบว่ามีของมีแปลมาจากอังกฤษแล้วแบบของอังกฤษเขาก็ฮิตกันเนาะ
อืมใช่อันนี้เขาก็ยังคง retweet แล้วก็แนะนำหนังสือพวกนี้อยู่ดีนั่นแหละเนาะก็จะเป็นกลุ่มเดิมที่เราเคยอ่านแล้ว
อืม
ใช่นี่เขาก็แนะนำเหมือนกันแล้วเขาก็จะแบบ retweet ของทวิตเตอร์อื่นที่เป็นแนวแบบ self development เหมือนกัน
อืม
เผื่อเราจะแบบไปหาแบบคนอื่นอีกนอกจากทวิตเตอร์นี้ก็ได้เพราะเขาก็ชอบ retweet กลุ่มนี้เหมือนกันนะ ก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งที่ดีน่าสนใจเพราะนี่ก็แบบไปได้ follow คนอื่นเหมือนกันอะที่เป็นสไตล์แนวแนวเนี้ย <laughs> จากทวิตเตอร์อันเนี้ยแหละ
ใช่ก็รู้สึกว่าแบบเออเดี๋ยวนี้มันเริ่มมีอะไรอย่างงี้แบบให้ตามเยอะมากขึ้นอย่างที่เคยตามเป็น poet เป็น book อะไรเงี้ยเออถ้าเป็น book เฉยๆมันก็จะมีทวิตเตอร์ที่เป็น book ที่แบบเขียนแนวๆแบบว่า how to 10ข้อย่อยให้อะไรอย่างเงี้ยก็น่าอ่านนะหาอะไรแบบนั้นอ่านคนที่แบบถ้าไม่รู้จะอ่านอะไร
เออหรือแบบยังไม่รู้จะทำอะไรยังไงดีก็อ่านอ่านอันนี้เป็นไอเดียเป็นไอเดีย
เออแต่มันรู้สึกว่าแบบเอออย่างน้อยมันก็มากกว่าเจ็ดบรรทัดนะเพราะว่ามันเป็นเหมือน thread เนาะใช่ไหมแล้วแบบมันต้องอ่านต่อเนื่อง
ใช่ใช่ ใช่เขาก็จะโพสต์ในเป็น thread หลายอันอยู่เหมือนกันอะต่อ topic หนึ่งเวลาเขาโพสต์
อืมคือถ้าขี้เกียจก็จะแบบเออใช้เวลานิดนึง
ก็ดูดูดู
เอาเช้าเช้า
อันไหนอยากดูก็ดูอันไหนไม่ดูก็ข้ามไปก่อนก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเขาก็จะโพสต์ใน topic คล้ายๆเดิมวันถัดไปแหละ <laughs> นั่นแหละยังไงก็มาตามกันได้นะคะสำหรับคนที่สนใจอยากพัฒนาปรับปรุงตัวเองให้ครบทุกมิติอะเนาะ ก็มาดูเผื่อมีเคล็ดลับซ่อนอยู่ในบาง
อืม
thread หรือว่ามีแค่หัวข้อนั่นแหละมาอ่านว่าแบบแล้วก็กลับมาถามตัวเองอะเนาะทำยังไงดีนะ <laughs> เราถึงจะตื่นได้นะทำยังไงดีนะเราถึงจะอ่านหนังสือทุกวัน
ทำไม่ได้หรอ
<laughs> เออนั่นแหละก็มาดูอันเนี้ยแหละดูอันนี้เป็นไอเดียแล้วก็เขาคิดว่าเราอาจจะ follow ไม่ได้ทั้งหมดหรอกแต่เขาว่าเราเอามาปรับให้เหมาะกับ routine ชีวิตเราอะได้แต่ก็แบบอ่ะเอาอันนี้เป็นไอเดียว่าเอออันนี้นะเราอาจจะใส่เข้ามาในหนึ่งสัปดาห์สัก 50-60%ก่อนก็ได้เราทำ100%ยังไม่ได้หรอกอะไรแบบเนี้ยแต่ก็แบบเอามาเตือนอะว่าเออเอออย่าลืมนะเดี๋ยวนี้ต้องทำด้วย
ก็จริงกำลังดูว่าแบบเขาเรียอะไรบ้างวะ เออแต่มันก็ต้องอ่านต่อเหมือนเป็นแบบ thread ก็ถ้าเป็นในทวิตเตอร์มันก็จะอ่านยากนิดนึงนะมันต้องกดโชว์ thread เออ เออแต่เขารีของหลายคนมาให้อ่านเหมือนกันเนาะเน้นแบบรีมาเยอะกว่าการทวิตเองปะ
เออ ใช่ ไม่ไม่แต่ก่อนอ่ะเขาทวิตเขาค่อนข้างโพสต์เองเยอะเหมือนกันแต่เห็นเพิ่งช่วงเนี้ยเขาจะรีของคนอื่นเยอะหน่อยอาจจะแบบเออพักเว้นวรรคบ้างก็ได้มั้งเขาไม่รู้เหมือนกัน
อืม อาจจะเป็นคนอ่านเหมือนเราเหมือนกันเนาะ
แต่ว่าของคนอื่นที่เขารีมาว่าก็บางคนก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะแต่ว่า
<laughs> อืม
เพิ่งไปตามเพิ่มมานิดหน่อยไม่ได้ตามทั้งหมด
เหมือนได้ดูอะไรที่แบบหลากหลายจากคนอื่น
เหมือนได้ดูวิธีขายของของเขาอะเขาก็ทำแบบนี้เหมือนกันแหละของต่างประเทศเขาแบบโพสต์แล้วก็จะมีติ่งขายของนิดนึงอาจจะเป็นอีบุ๊กหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้หรือบางคนขายอะไรใน Notion อ่ะเขาเห็นอันนึงเหมือนกันพิงเขาจะแบบบรรยายว่า3 ปีที่แล้วฉันยัง no name นู่นนี่นั่นตอนนี้ฉันเรียนรู้วิธีการใช้ Notion แล้วตอนนี้ฉันสามารถสร้างรายได้เท่านี้แล้วก็แนะแนววิธีแล้วก็คุณสามารถมาซื้อ template หรืออะไรอันนี้ของฉันก็จะดูแบบ
อ่า
อันนี้เขาก็ขายของของเขาของที่อื่นอย่างนี้นะเหมือนเรียนรู้เทคนิคเขาอะสมมติว่าไม่คือเหมือนเวลาตามพวกเนี้ยเขาก็ไม่ได้คอนเทนต์เขาก็อ่านแหละก็เสพเหมือนกันเสพเผื่อได้อะไรใหม่ๆกับดูวิธีขายของ <laughs> ว่าเขาขายของกันยังไงบ้างเป็นไอเดีย
<laughs>
<laughs> ซึ่งคนที่เขามาเรียน
น่าสนใจ
เออเวลาเขา retweet คนอื่นอ่ะก็จะเป็นคนขายของสไตล์เดียวกันมากก็เลยแบบรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเขาอาจจะรู้จักกันไหมนะหรือไม่รู้จักอันนี้เป็นความสงสัยส่วนตัวมากเลย เป็นกวนเดียวกัน
ไม่น่าหรอก
หรือบางคนอาจจะไม่ใช่แต่บางคนอาจจะใช่อะไรแบบเนี้ย
เออเขามีแบบว่า thank for reading if you found this value please อ๋อเขาบอกว่าคือแบบขอบคุณสำหรับที่อ่านมาถ้าแบบพบว่าทวิตนี้มันมีค่าอย่างเงี้ยก็แบบให้ retweet เพื่อช่วย other find it อ๋อให้คนอื่นเจอมากขึ้น drop like and follow me have a good day
มันเป็นการเรียนรู้วิธีขายของของเขาด้วยมันจะเป็นสไตล์นี้เว้ย
<laughs>
เรียนรู้ไว้เป็นไอเดีย
เออเออโอ้ยแต่เขามี thank you อันนี้ตลอดเลยนะต่อท้ายสุดท้ายของวันอ่ะ
อ่ามันก็จะเป็น วิธีการเขียนของเขาอ่ะ <laughs> เรารู้สึกอย่างนั้น
อืม
แต่เขาว่าก็ดีนะนี่ก็ตามไปอ่ะ
อืมจริงคนตามเยอะมากเลย
แสดงว่าวิธีนี้มัน work ไงคนตามเยอะ
อืมแสดงว่าคนในยุคปัจจุบันอ่านอะไรสั้นๆแบบกระชับฉับไวเอาไปใช้ได้
อืม นั่นสิก็สนใจก็มาดูความกระชับฉับไวได้เลยนะคะ
<laughs> เออมี Linktree ได้เข้าไปดู Linktree ป่ะ
เห็นเห็นมันจะมีเป็นโปรแกรมเป็นอะไรหลายอย่างเลย
โอ้เครื่องดูดฝุ่นเอ้ยเครื่องกรองฝุ่นร้อง
เออดูแบบเรียนรู้วิธีของต่างประเทศ
เยอะนะ
คนต่างชาติ
เออเยอะดี เข้าไปแล้วได้อะไรวะ making money ไหนลองดิ simple and building well เข้าไปสู่เว็บกัมโรดเหรอ ขายเหรอ เรตติ้งขายของเป็นหนังสือ
เออ ใช่ใช่เขามีขายหนังสือ
เออน่ารักดี เออเป็นเทคนิคการขายจริงด้วย
ก็คือมาตามอันเนี้ยนอกจากบอกแล้วอะเผื่อหาไอเดียอะไรใหม่ๆในเทรดแล้วก็ดูวิธีการขายของเขา แล้วก็คนที่เขา retweet เออเขาทำแบบนี้
นี่มัน เฮ้ยดีนะเออแปลกดีไม่เคยเจอ
เฮ้ยอย่างนี้มันมีเยอะมากเลยโดยเฉพาะเวลาที่คนเนี้ยเขา retweet คนอื่น
ขายทุกอย่าง ขายทุกช่องทาง
ก็ดูเออนั่นแหละ ตามมาได้ตามมาส่องได้นะคะทุกคนหาไอเดีย ในการกระตุ้นตัวเองแล้วก็ไอเดียขายของนะคะ
เช้าวันจันทร์ก็วันนี้นะคะได้เปิดโลกกับ Twitter ที่พิงก็ไม่ได้ตามแบบนี้เหมือนกันค่ะคือมันเป็นเทรดที่แบบย่อยง่ายย่อยไวอ่านไวสั้นๆฉับไวนะคะก็เอาไปใช้ได้เลยค่ะ ก็ขอบคุณจุ๊บแจงที่มาแชร์นะคะชื่อ Twitter ว่า edufeel นะคะ @_edu ที่ education นะคะ edu เฉยๆ edu แล้วก็ feel นะคะ feel ที่แปลว่าอะไรวะน้ำพืชต้นไม้ PHILE ค่ะ หรือว่าชีวิตวะ <laughs> ค่ะประมาณนั้นค่ะ
เออ
ก็ไปตามกันได้นะคะใน Twitter สำหรับคนที่แบบตอนเช้าตื่นมาก็ไม่รู้ว่ากินกาแฟจิบนมอะไรเงี้ย เราจะอ่านอะไรดีนะคะ ก็สั้นๆเอาไปใช้ได้เลยค่ะ กับ Twitter ในเช้าวันจันทร์หรือว่าเช้าวันไหนที่เพื่อนๆอยากจะหาอะไรอ่านว่างๆ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พิงกับจุ๊บแจงก็ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สำหรับแหล่งอื่นของเรานะคะ เดี๋ยววันศุกร์นี้มีอีกแหล่งหนึ่งมาให้ ไปติดตามกันค่ะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ พิงไปแล้วค่ะ จุ๊บแจง บ๊ายบาย
บายบายค่ะทุกคนลาก่อยเจอกันวันศุกร์ค่ะบ๊ายบาย หากเพื่อนๆชอบเนื้อหาที่เราอ่านและนำมาเล่าให้ฟัง อย่าลืมกดปุ่ม subscribe กดไลค์ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถติดตามพวกเราได้ที่
Twitter FRIMONREAD เพจ Facebook FRIMONREAD และพอดแคสต์ช่องทางต่างๆ ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ